กราบทักทายสบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวต๊ะ channel กลับมาพบกันอีกพี่น้องครบรอบปี ปีที่แล้ว ปีที่แล้วบริเวณที่ยืนที่แถวนี้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนมันหมดเลย ปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วไอ้สวนมันตัวนั้นบ่าวต๊ะบ่ทันได้ถางเนาะ มาตอนนั้นสวนตรงนี้เป็นสวนมัน ตัวนั้นเป็นกอไผ่ ป่าไผ่หลายหลายป่าไผ่อยู่หม้องนั้น บ่าวต๊ะก็เลยจ้างคนถางนะพี่น้อง ป่าไผ่ตัวนั้นเนาะ ก็เห็นคลิปกันอยู่ติเนาะว่าป่าไผ่ตัวนั้นจ้างคนถางปีที่แล้ว ตัวนี้เป็นป่ามัน พอเพิ่นได้ พอถางตัวนั้นแล้ว ตัวนั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นป่ามันหมดบัด ตัวนี้เพิ่นปล่อยโล่ง ตัวนี้เพิ่นปล่อยโล่ง เพิ่นสิเอางัวเอาควายมากินหญ้าบ่นี่ เขียวงามพี่น้องเอ้ย สะอำเลย ส่วนมื้อนี้ก็บ่าวต๊ะก็ออกมาผู้เดียว ออกมานาผู้เดียว สาวเรียนเพิ่นก็ไปเกี่ยวอ้อย ไปเกี่ยวข้าว สาวเรียนไปเกี่ยวข้าวซอยพี่ซอยน้องเพิ่น บ่าวต๊ะออกมาจอบเบิ่งผู้เดียว มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด ว่าถางแปนแล้วมันเป็นจั่งใด กะพุ้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่ฝั่งพุ้นละอ้อมมาเลาะมา นี่นาสามไฮ่นี่แม่นนี่ ข้าวงามงามพี่น้อง ข้าว ข้าวสูงงามเลย ข้าวนาปีทางฝั่งลาวนี่ยอมรับเลยว่างาม มื้อนี้ที่บ่าวต๊ะออกมาผู้เดียวก็บ่าวต๊ะตั้งใจออกมาเก็บเอานี่แหละ นี่ หมากบก แม่เฒ่าเพิ่นเอามากองไว้ ตอนนั้นเพิ่นเก็บมากองไว้นี่ หมากบกทั้งหมดเลยนี่ เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิเก็บเอาไปแกะแล้วก็คั่วกิน หลายแฮง สิเอาใส่ถุงนี่ล่ะ หลายเติบอยู่ สิเอาถึงประมาณจักครึ่งถุง พอได้กินมื้อแลง พอได้คั่วกิน โอ้ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย ลมพัดต้นไม้วีวีเลย หน้าทุ่งฟากห้วยทางพุ้นก็เป็นนาป้า นี่ตรงต้นหมากตาลเห็นบ่ จะมีต้นหมากตาลเห็นบ่ ต้นหมากตาลนาป้า อ่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวต๊ะสิเก็บหมากบกก่อน นี่หมากบก แม่เฒ่าเพิ่นเก็บมากองไว้ จักเพิ่นเก็บมาแต่ตอนใดบ่จัก ตอนนี้น่าจะกำลังแกะ แกะง่ายนะพี่น้อง คิดว่า ปกติลาวเอามานี่ลาวก็สิไปเปาะไปแกะขายเด้พี่น้อง แต่ชุดนี้เป็นหยังบุลาวคือบ่ขาย เสร็จลูกเขยละ เขยสิเอาไปคั่วกิน เก็บง่าย จักลาวเก็บมาแต่ไสมากองไว้ นี่คันกองไว้กับดินดนๆนี่ก็เน่าคือกันเด้พี่น้องเอ้ย ปกติเพิ่นแกะขาย มีคนมารับซื้ออยู่ แต่เขาซื้อเป็นกิโลมั้ง หมากบก ปีที่แล้วบ่าวต๊ะมากะแกะคั่วกินรอบหนึ่ง ปีนี้มายังพอได้กินอยู่ คั่วหมากบก อยู่ทางฝั่งไทยเขาขายเป็นกิโล กิโลละหลายบาทอยู่เด้พี่น้อง บ่าวต๊ะก็เคยสั่งซื้อกินในเน็ต ในเน็ตอยู่ ในเฟซอยู่ แต่มาเจอจังซี่ก็บ่ซื้อแล้วล่ะพี่น้อง เก็บง่ายแฮงวะ เอาเมือหลายๆ เอาเมือไว้อยู่เถียงนาพุ้นล่ะ เอาไว้อยู่นี่ก็มันไกลเถียงนา พอละพี่น้อง ส่ำนี้ละ ส่ำนี้ก็แกะบ่ไหวละ ไป พอแล้ว ส่ำนี้ โอ้ หนักพี่น้องเอ้ย ไป เมือได้บัดนี้ นี่คือสวนมันแม่เฒ่า เบิ่งแล้วก็สวนมันปีนี้ก็บ่ดีปานใดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งต้นเบิ่งกอก็คือสิบ่สมบูรณ์ปานใด หรือว่าเป็นย้อนว่ามันยังแต่หัวปีบ่ ก็บ่หัวปีแล้ว คันเว้าไปอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คือ คือกัน ถ้าเก็บเกี่ยวข้าวมื้อใดแล้วก็จะแม่นโลดเด้นี่ จะแม่นมื้อก่นมันโลดเด้นี่ แต่ว่าเบิ่งเหง้ามันเพิ่นก็โอเคอยู่ พอได้ซื้อข้าวต้มขนมของเพิ่นอยู่ดอก คิดว่าเนาะ ส่วนกอนี่ กอนี่ใหญ่ หัวใหญ่เลยกอนี่ ดินมันรวม นี่มันเป็นกอไผ่ เห็นบ่ กอไผ่ที่บ่าวต๊ะจ้างคนถาง นี่แหละกอมันแล้วนี่ รากไผ่ รากไผ่ อื้อ กอไผ่หนาม เบิ่งกอแต่ละกอ โอ้ ปลูกหมากพริกพร้อมตั๊วนะ เออ บ่แม่นแต่มัน หมากพริกหมากถั่วมีเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไป กลับบ้านได้บัดนี้ ไปหานางปอกหมากบก โอ้ นี่คือต้นหมากเดือยนี่ ที่ว่าตาบอกให้เพิ่นปลูกหมากเดือยไว้ให้แหน่เด้อ ว่าบัดออกพรรษาช่วงเฮือสิมากิน แต่นี่มาก่อน มาก่อนช่วงเฮือจ่อย นี่หมากเดือยบ่ทันได้แก่อยู่ โอ้ หมากเดือยบ่ดีปานใดเนาะ เป็นจั่งใดคือบ่ดีปานนี้วะ ปกติต้นหมากเดือยนี่ ปลูกหมากเดือยนี่ขึ้นสภาพดีงามเลยเด้ กะถ้ามีหลายต้นหลายกอก็น่าจะพอกินอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มาฝั่งทางนี้ก็สมบูรณ์อยู่พี่น้อง มีถั่ว ถั่วไฮ่กำลังสิใหญ่ ใหญ่ๆ นี่ตำแซ่บเลยเด้พี่น้อง ถั่วไฮ่กินกับปิ้งเขียด โอ้ย แจ๋วคือหยังนี่ สมบูรณ์อยู่ทางนั้น ฝั่งนี้สมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ย สมบูรณ์ ถั่วฝัก โอ้ สามฝักนี่เก็บซะเป็นหยัง โอ้ เหี่ยวแล้ว เก็บซะเลยเนาะ เห็นแล้วก็เก็บซับซะ เรียบร้อย อ่า ผ่าได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าพอแล้วล่ะ นี่สิขั่วกินมื้อแลงนี้ เดี๋ยวผ่าต่ออีกจักหน่อยก่อนเนาะ เฮ็ดเผอ
ย้อนอีหล่า อีหล่ามันไม่ค่อยชอบปักเทศ ย่านถ้าก็ได้ย้อน ย้อนไฟช็อต
ลมปัน